เกมนี้ได้รับการปรับประสิทธิภาพให้เล่นบน Steam Deck เหรอ ไม่มี เล่นบนคอม <laughs> โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมโต้นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Aperture Desk Job นะครับผม เขาบอกว่ามันเป็นเกมที่อยู่ในจักรวาล Portal นะครับ แต่ไม่ใช่ Portal ภาค 3 นะ มันเป็นเกมจำลองแบบทำสถานการณ์เดิมวนซ้ำไปซ้ำมานะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มีจุดประสงค์อะไร แต่รู้แค่ว่าถ้าเล่นบน Steam Deck เนี่ย มันจะแสดงประสิทธิภาพของ Steam Deck ออกมาได้นะครับ แต่ผมไม่มี แล้วผมอะดันหาเกมฟรีอยากเล่นไง ก็เลยมาเจอเกมนี้ ไปเริ่ม เพลงอลังการ
Welcome to the Aperture Science Competence Center for our most gifted employees.
ขอต้อนรับพนักงานหัวกะทิของเรา เข้าสู่ศูนย์สมรรถนะ Aperture อ่านไม่ทัน Aperture Science
I'm Cave Johnson, and if you're hearing this, you are exceptional.
ผมเคฟจอห์นสัน ถ้าคุณฟังอยู่แล้วก็แสดงว่าคุณเป็นหัวกะทิจริงๆไม่ต้องเขินหรอกน่ามันเป็นเรื่อง
No, don't be bashful. It's true.
จริง ไม่ต้องแกล้งถ่อมตัวบ้า
No false modesty. Let's get started.
มาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยผมชอบเพลง
Look at all those tubes
ดูท่อพวกนี้สิ
stretching off into the distance.
ยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา แต่ละท่อจะ
Every one of them's taking something important to a genius who's going to use it to change the world forever.
นำของสำคัญไป ส่ง ถึงมือ อัจฉริยะ ซึ่งจะเอาไปใช้เปลี่ยนแปลง
A genius just like you.
โลกของเราได้ไปตลอดกาล
How are you going to change the world?
เฮ้ย ถ้ามันซ้ำไวเหมือนกันนะ คุณจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้ยังไง เอาเหอะแต่ถ้าคุณเห็นแล้วแต่ถ้าคุณ
History will remember what you do here today.
<laughs> พูดอะไรของ ผมนะ
Do not let us, and by us I mean all of us, all of humanity,
อย่าทำให้ คำว่าเรา นี่หมายถึงพวกเรา
down.
มวลมนุ
So congratulations!
ษยชาติทั้งหมดต้องผิดหวัง เพราะฉะนั้นยินดี
You are about to take part in the greatest science adventure at the greatest applied sciences company on earth.
ด้วยคุณกำลังจะได้ ร่วมการผจญภัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่ง ใหญ่ในบริษัทด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
This is important work.
โลก นี่เป็นงานที่สำคัญมากและคุณก็เป็น
You are just the genius to do it.
อัจฉริยะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงาน นี้
God gave you these gifts.
คุณเป็นคนมี พรสวรรค์และผมก็จะมอบ
I'm giving you the opportunity to use them.
โอกาสนี้ให้คุณใช้มัน
Well, here's your lab.
เอาล่ะนี่แหละแลบของคุณ
I don't mind telling you, we're excited up here.
ผมพูดได้เต็มปากว่ามัน ตื่นเต้นมาก
Moon landing excited.
แบบก้าวแรกบนดวงจันทร์เลย
Newton,
นิวตัน
Einstein.
Wait a minute,
ไอน์สไตน์ แล้วตอนนี้ก็ถึง
that's not right.
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละเอานี่
I think I put the wrong tape in.
หุ่นยนต์
Hold on.
Good luck,
<laughs> คือ อะไรอะ
world's best scientist.
โชคดีนะ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
Okay, here we go.
โลก
You, in the overalls, get to work or you're fired.
ใส่ชุดหมีร่วมกันเดี๋ยว นี้ไม่งั้นโดนใครใส่ชุดหมี
They don't give out overalls anymore. My name's Grady. You can call me that. I mean, let's do introductions later.
เราเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์เหรอ
Product inspector. That is your inspection desk. There in front of you, you will be inspecting,
อันนี้เป็น โต๊ะตรวจงาน เราจะต้องตรวจสอบ
okay,
เดี๋ยวจะมีของ เข้ามาตามสายพานเหรอ
something is going to come down the conveyor belt, whatever it is.
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณต้องดูให้แน่ใจว่ามันทำงาน
Make sure it works.
พอตรวจเสร็จก็
Once you've done that, keep doing that.
ตรวจไปเรื่อยๆ
That's the whole job.
ก็คืองานมีแค่นี้เห รอ
Anyway, just remember, the important thing is to have fun
เอาละ แค่จำไว้ว่าที่สำคัญคือต้อง สนุกแต่ในเวลา
on your own time before you come in.
ส่วนตัวก่อนเข้างาน
Otherwise, it's just,
ไม่งั้น
it's
ก็ที่นี่มัน แย่สุดๆแต่ไม่เป็นไร
real bad here.
คุณคงไม่ เป็นไรมั้ง
It's fine. You'll probably be fine. Good luck.
Good luck โชคดีนะ โอ้ซับมันวิ่งเร็วเหมือนกันนะ X Y B A อ๋อใช้จอย เดี๋ยวหยิบจอยแป๊บนะครับ กดอะไรบ้าง A A นี้เปิด ลูกศร ซ้ายขวา โอ้โห Oh my god ผมบอกไว้ก่อนนะว่าอนาล็อกขวาผมไม่ดี เนี่ย <laughs> มันดิ้นดิ้นมันดิ้นดิ้นโอเค ไปต่อ แล้วอะไรต่อ แล้วไอ้ปุ่มข้างล่าง อ่าฮะ L1 ลองกดไปเรื่อย R1 R2 อุ้ยมี L4 L5 ด้วย แล้วผมไม่มีอะดิ โอเค ดูไปเรื่อยๆกัน ตรวจส้วมให้กด X อ่ะ กด X ก่อน อ๋อนะมันจะมีหลอดบอก อ๋อ ติ๊กสีเขียว เสร็จปุ๊บ ไป Y ต่อเหรอ ตัว Y อ่าฮะ ตัว B อ๋อ มันตรวจแบบการทำงานของผลิตภัณฑ์ ตรวจไปเรื่อยๆ คือเกมมันบอกว่าเป็นการทำซ้ำๆวนๆไปนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะวนไปถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็ทดสอบการฉีดตูด อันนี้ก็กดชักโครก <laughs> โอเค โอเคนี่
Dadgummit. I knew it.
แต่ละผมรีเสียงไว้แป๊บนึงนะ
I left Hold on.
Got a dip, zap, zop.
รีเสียงอะไร
That is how you inspect a toilet.
ทดสอบสุ
I hope you were paying attention because I'm not saying any of that twice.
ขภัณฑ์หวังว่าคุณจะตั้งใจฟัง นะ เพราะผมจะไม่ พูดถึงเรื่องทั้งสอง
Look, it's not rocket science.
ไม่ ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นาซา
It's not even toilet science.
ก็ทำได้
Here's everything you need to know.
จำ อย่างเดียวพอเห็นหลอดไฟนั้นไหม
See that light on the wall? If that light goes on, you're fired.
ถ้าหลอดไฟสว่างขึ้นมาแล้วก็นายโดนไล่ออก อุ้ย
Okay, good.
โอเคละ
You heard the important part.
โอเค ได้ยินส่วนที่สำคัญไปแล้ว
Wait, wait, hold on.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Have they all been smoking?
เอ้ามีควัน
You know what? It's not our job to test if the toilet's on fire, right?
โถส้วม ไฟลุกโถส้วมไฟลุก เหรอ
Just do your regular thing like normal. Move it down the line,
โอเค ให้มัน เริ่มตามสายพานไป
and then it's somebody else's problem.
เรื่อยปล่อยปัญหาเป็นของคนอื่น เฮ้ย มันไม่ใช่หรือเปล่า
You think your job's bad?
ผมคิดว่างานคุณห่วยเหรอเฮ้ย
I mean,
ไม่มีงานที่ไหนบนโลกห่วยครับ ถ้าเป็นงานสุจริต
it's
ผมบอก เลย
the worst job at the company. Way worse than mine.
มันเป็นงานที่ห่วยแตกที่สุด <laughs> ห่วยของผมเยอะ ของคุณทำอะไรคุณเป็นหุ่นยนต์ คุณรู้สึกห่วยได้ด้วยเหรอ
Do you hear that?
เฮ้ย อะไรอะ
Hold on, let me take a look.
อันนี้ตรวจที่ฉีดตูดครับ แต่ว่ามันเสีย อ่ะดู
Yeah, keep testing it. I think there's a jam in here.
ตรวจต่อไปเรื่อยๆมีอะไรติดอยู่ในนี้ อ่ะ แล้ว อุ้ย <laughs> น้ำพุ่งเลย
Can you get me out of here, please? Thank you.
ช่วยดึงผมขึ้นไปได้ไหม ขอบคุณครับ ได้ กดไงอ่ะ <laughs> แล้วมันคือปุ่มไหนครับ นี่เหรอ
No, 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 no. That's just,
อ๋อ ไม่ใช่
please stop. Please stop, stop, stop. Please, please, please stop.
<laughs> โทษกดผิด
Are you pressing something? Try pressing something.
คุณกดอะไรอยู่เปล่าไหนลองกดอะไรสักอย่างสิ ใช่กดอยู่
That's it. That's it. Hold the button down.
นั่นแหละ ปุ่มนั้นค้างไว้ ปุ่มไหน เมื่อกี้ผมไป กดปุ่มไหนวะ
Don't me.
ไม่ใช่
So, I am made of metal. Hold that button down. That was it.
ปุ่มนี้เหรอ ไม่ใช่ ปุ่มนี้อ๋อ
It's working. Keep pressing the button.
กดปุ่มฉีด
I'm
<laughs> อุ้ย ท่อน้ำแตก อุ้ย ammunition <laughs> กระสุนปืน
Just test it. Get it out of here.
เอา โอเค เอาออกไปไงอะ ไหนลองไปทีละอุ้ย เดี๋ยว
Whoa.
ดินปืนระเบิด
So,
มั่ว หมดเลย <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย
first off, I think we're in a lot of trouble here. Now,
นี่ผมคิดว่าเราเป็นเศรษฐีกันแล้ว
I also think we're going to be rich
<laughs> เพิ่งสร้างสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา
because I think you just invented something.
<laughs> คุณ แกล้ง ทำเป็นกลับไป
You go back and pretend to go back to work, right?
ทำงาน นะ แบบว่าต้องแกล้งให้ดูดี
Like it's got to look good.
เสแสร้งสุดชีวิตคิดอีกที
I mean, just
กลับไปทำงานดีกว่า
pretend the most you've ever,
ใช่แบบนั้นดีกว่า
you know what? Just go back to work, actually.
<laughs> มันจะเนียนเห รอ
Yeah, that works.
ส้วมยิงปืน ออกมาได้เลยนะ
I'll be back.
เดี๋ยวผมมานะ <laughs> เดี๋ยว นี่คือสายท่อมันพังไปแล้วอะข้างบนอะตัวต่อ เติมน้ำเป็นไฟฟ้าชักโครกนะ เลื่อนขึ้นไป มีอะไร อุ้ยตั๊กแตน ตั๊กแตนตำข้าวมาต่อไฟ 6 เดือนต่อมา What อุ้ย6 เดือนต่อมาเราก็ยังทำอยู่นะโอ้โหเราตรวจโถที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 278,100 <laughs> เอากลับมาแล้ว
Hey, I'm back. Yeah, I'm back.
อ๋อ นี่ เรา
The best. All right, are you ready for this?
แกล้งทำ เป็นตรวจมา 6 เดือนเลยเหรอ พร้อมหรือยัง อ๋อ มีอะไรใหม่อีกเนี่ย
Presenting.
What
Press, you gotta press the button. Presenting,
อ๋อโอเคโอเคกด อุ้ย
presenting the Aperture Science Turret. Go on, take it.
<laughs> ทำไมมันถึงมีปืนอ่ะ เดี๋ยว
The controls are right there on your desk. Left trigger to open the wings. Give it a shot.
สติ๊กขวาสำหรับเล็ง ติ๊กขวาสำหรับยิง เอาเลยนะยิงมึงแล้วกัน
Left trigger to open the wings.
เออ อุ้ย
Shooting! You know what though?
ยิงเลยแต่กูรู้ใช่ ไหม
I mean, you're definitely going to kill yourself with it pointed at you like that.
ที่เป็น ทางนี้กูจะยิงตัวเองตาย ก่อน
So let me just turn it around.
เดี๋ยวมันไปอีกทางดีกว่า โอเคโอเค ก็ได้ โอ้
All right, shoot again.
ย
Don't worry, it's safe. I mean,
ไม่นี่มันใช่โถ
this time it's safe. Last time it wasn't.
ธรรมดาเหรอ
You almost died.
อันนี้ปลอดภัยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ายิงมันก็ไปโดนอะไรพวกนั้นไม่ใช่เหรอ ไปโดนเครื่องอื่น อุ้ย นั่นไง
Wow! Holy moly, man.
<laughs> นี่ คือเกมพังบริษัทหรือเปล่าเนี่ย
That is great! Oh, man, the turret broke.
เจ้าจอร์จมัน ยอดมาก
That was the only one, too. Because here's what I've actually
แต่ไม่ ต้องห่วงเพราะสิ่งที่ผมประดิษฐ์จริงๆ คือ เจ้านี่
been working on.
คืออะไร
Ta-da! Introducing the Mark II.
Mark II มี Mark II โอ้โห
This is what I spent most of the 6 months on.
ครบคันเลย
It was 1 month for the first turret, and then like 5
โหใช้เวลา 6 เดือน 1 เดือน กับโถยุทธภัณฑ์อันแรก ส่วนอีก 5 เดือนก็หมด ไปกับเจ้าหนูสุดเจ๋ง
for this bad boy.
เดี๋ย ว
Oh man, you got to take my picture of this.
<laughs>
The desk should have a camera built into it.
ถ่ายรูปผมกับเจ้านี่ โต๊ะมีกล้องอยู่ กด F12 ถ่ายภาพหน้า จอ
Are you taking the picture?
อ่ะ ถ่ายแล้ว
Okay, good.
อ่ะ โอเค
Moment
บันทึกความทรงจำไว้
recorded
สำหรับหนังสือประวัติศาสตร์
for all the history books. Now for the fun part.
บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกเหรอ
You are going to take it for a spin.
มาถึงตอนสนุกแล้ว คุณจะได้ลอง ใช้มันสักที
Here, let me turn it around.
โอ้หันให้ด้วย
Okay, normally I'd walk you through everything, but I think you get it.
โหดูดิกระสุน เต็มโถเลย
Let's just open everything at once and see what happens.
เดี๋ยวผมจะ สอนคุณทุกอย่าง แต่ว่าคุณคงใช้เป็นแล้วล่ะ มาลองกันรวดเดียวให้หมดเลยดีกว่า
Okay, go crazy.
โอ้ my god
All those controls do something.
ตามสบายปุ่มพวกนั้นแหละ กดอะไรก็ได้ กดอะไรก็ได้อะ
Oh,
โอ้นี่ง้างออกมา
also, some of the crates you're shooting at might explode.
แล้วก็เล็งที่ คุณยิงอยู่นะมันอาจจะ ระเบิด ก็ได้
Don't worry about that.
What
Everything you can see on it shoots something.
เห็นแล้วยิงได้หมดอ่ะยิงเลยก็ได้
If it doesn't,
อุ้ย
wow, right? Oh, this is great.
อุ้ย ผ
This thing shoots so good.
มไปกดไอเนี่ย
Okay, a part fell off.
R1 อ่ะ
Keep going.
ถ้าผมกด L1 อ่ะ อุ้ย อุ้ย
Okay, go crazy.
ว้ายมีหมดเลย
All those controls do something.
อย่านี่ผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
Something else fell off. You can still shoot everything else. Don't even worry about it.
โอเค มันเริ่มพัง
Structural engineering problem.
ยิงไปให้ผมยิงไปเรื่อยด้วยอ่ะแต่กระสุนหมดแล้ว
It's on me. You're doing great.
อ๋อ แต่ยิง ไอ้นี่ ต่อได้จรวด
I bet it's the glue.
อุ
I'm 99% convinced of that now.
้ ย
Spend the extra dollar,
อุ้ย
and yep, here we are.
ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห หมุนติ้ว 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 อ๋อ มันพังแล้วไง ยิงจรวดยังได้อยู่เหรอ What the fuck <laughs> ผมเล่นเกมอะไรอยู่ครับเนี่ย โอเคโอ้พังหมดเลย พังชิบหายทั้งตึก
Wow. All right.
โหนั่น
So some of the stuff I put on there just didn't work.
ของบาง อย่างที่ผมใส่ เข้าไปมันใช้ไม่ได้
Most of it, like 90%,
ส่วนใหญ่แหละประมาณ 90% น่าจะมากกว่านั้น
or even higher maybe. But
จริงๆมันก็ใช้ได้นะ แต่ แค่
some of it worked
ใช้ทำไม
great. So all we have to do is keep the great stuff, and then we
แต่บางอย่างมันก็ ใช้ได้ดีมากนะ งั้นเราก็ เก็บของที่ดีๆไว้หุยเสียงเตือน
can. So, okay.
ตำรวจมา มันสมควร มาสมควรมาทั้งกองร้อย
So one of us
ด้วย
needs to streamline this turret, right?
คนใดคนหนึ่งต้องปรับปรุง โถยุทธภัณฑ์นี้
And one of us needs
ใช่ไหม แล้วคนใดคน หนึ่งต้องยอมรับ
to take the fall for shooting up the warehouse.
นั่นไง อย่าบอกนะว่าเป็นกูอะ
Because this is a lot of damage, and they're going to look into this.
<laughs> มึงให้มึงอะทำ
Which job do you want? How about I fix the turret and then you take,
อะไรคุณจะทำไง อันนี้ ผมซ่อมโถยุทธภัณฑ์แล้วคุณ รับ
yeah, I'll do that part.
อันนี้ผมจะเป็นคนซ่อมเดี๋ยว
Remember,
นี่เหรอ
if anyone asks, you don't know me,
<laughs> นี่ บอกว่าคนไม่รู้จักผม
okay?
มันหนีนี่มันหนี
Don't say anything.
<laughs> ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คือมันหนีครับ อันนี้ skip time อีกหรือเปล่า เฮ้ยอาณาจักรตั๊กแตนเฮ้ยผมอยากมาอยู่บนเนี้ย เดี๋ยวจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปีเนี่ย อ๋อลืมบอกไปว่ามันจะเป็นเกมสั้นๆนะครับ เดี๋ยวนะ เราอยู่ในคุกใช่ไหม
Hey, well, I mean, wow,
<laughs> ว้าว
you are the best.
โอ้ 18 เดือนผ่าน
I mean,
มาเลยเหรอ
it was way more time than either of us were expecting. I don't know what is in
นั่นกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยไม่รู้ซ้ำว่ากล่องที่เราระเบิดไปมี
those boxes
อะไรบ้างแต่เพราะนั้นโอ้โห
blew up, but they were, wow, were they bad.
แบบว่าโกรธมากเลยละ
Anyway, I promise you're not going to regret this.
มันสมควร โกรธแหละ ยังไง ก็เถอะผมรับรองว่า คุณจะไม่ผิดหวังมาพาคุณออกไปกันเถอะ
Now let's get you out of here.
สำนักจากผู้ต้องขังได้ปฏิบัติตามกฎเรือนจำอย่างเคร่งครัด ผู้ต้องขังจึงได้รับสิทธิ์ปล่อยตัวก่อนกำหนด เราหรือเปล่า เราหรือเปล่า กรุณาเซ็นรับสินทรัพย์ของคุณ ผู้ต้องขังมีทรัพย์สินดังต่อไปนี้ โต๊ะ1ตัว ผู้ต้องขังต้องพูดชื่อ กรอกชื่อด้วยตัวบรรจง แล้วเซ็นชื่อ เฮ้ย เราเซ็นชื่อได้ด้วยเหรอ เสียงหลังเสียงปี๊บให้พูดชื่อของคุณใส่บนโต๊ะ พูดเลยเหรอ อุ้ย โตโต้ <laughs> จากนี้ไปชื่อของผู้ต้องขังจะอยู่ในบันทึกถาวรว่า อุ้ย โตโต้ อุ้ย <laughs> ชื่อผมพูดเหรอ อุ้ย โตโต้ ซึ่งต่อไปคราวนี้พิมพ์ชื่อคุณ โอเค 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 ใช้คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด โอเค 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 โตโต้ไง โตโต้ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนภาษาไม่ได้เหรอ โอเค โตโต้ อ่ะ โอเค โอเค รู้แล้ว อ่ะ กดแล้วไง เซ็นชื่อ ใช้เมาส์ อ่ะ ออโต้แล้วกัน ออโต้ อ่ะ enter ไหม ตามเงื่อนไขปล่อยตัวก่อนกำหนดภายใต้การคุมพฤติกรรม ผู้พ้นโทษก่อนกำหนดและโต๊ะกำลังตกลงที่จะมารายงาน ตัวภายใน
Hey, don't listen to her.
15 วัน
You don't need to worry about reporting to your parole officer.
ไม่ต้องไปฟัง หล่อน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องรายงานตัวพวกนั้น หรอก
Guess who's... That's right.
<laughs>
I'm your parole officer. I mean, not just you.
ฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ ทัณฑ์บนกลัว
I'm managing like 7 guys on parole right now.
คือมันเป็นผู้คุมแล้วมันก็มาเล่นแผงๆ
He struggles a little, but
แล้วก็ให้เราติดคุกแทนเนี่ยนะ
anyway, that's all I was doing. I got something to show you. Let's get out of here.
ผมมีบางอย่างให้คุณดูด้วย เริ่มจากที่นี่เถอะ จะไม่สายเกินไปที่จะปรับปรุงตัวเอง พวกคุณพ้นโทษแล้ว พวกคุณไม่ใช่แค่ผมหรอ
Oh, bring your desk.
เอาโต๊ะมาด้วย <laughs> เอาไปไงอะเอาไปไง บอกผมที เอาโอเค skip time กลับมาทำงานอีกแล้ว
Okay. I streamlined the turret while you were gone.
ผมปรับปรุงโถยุทธภัณฑ์ มึงยังจะทำอีกเหรอ
Introducing Mark III.
Mark 3 มึงจะเอา
Ta-da! So I got rid of all the parts that fell off and just kept the stuff that worked.
เฮ้ย มันดูไม่มีอะไร แต่ผม ว่ามันมีอะไรแน่ๆเลย
In the housewares research department,
มันวางแค่วางเฉยๆ
in a locked room.
เกินเพื่อนกับของในแผนกวิจัยเครื่องใช้ในบ้านฮะให้กูยิงเหรอ อุ้ยมี เลเซอร์ด้วยครับ
It's just like the Mark 1s.
เฮ้ย อันนี้น่า สนุก
Right stick to aim, right trigger.
เอ้ย เฮ้ย เป็นปืนไฟฟ้า
I like that tattoo on your neck.
เอ้ย
Did you do it yourself?
เอ้ย
It's like is it a dragon holding a knife?
เอาดิ โอ้ยโอ้โห ยิงใช้จอยิงนี่มันสนุกจริง
It's nice.
อ๋อ มันไม่ ได้เป็นไอ้นี่
The more I look at the tattoo, the more I'm thinking we should tattoo bros.
ครับมันไม่ได้ เป็นไฟฟ้า แต่มันเป็นปืน
Anybody would look at us and know we are friends.
กล อ่ะ เลิกยิงได้ยัง เลิกยิงแล้วอะ
Man, that'd be so cool.
จริงๆนะ
Oh, speaking of being cool, I've got something even better to show you.
พูดถึงความ เจ๋งผมมีอะไรจะอวด การควบคุม gyro ไงล่ะ
Gyroscopic controls.
gyro ด้วย เอ้ย
It's real easy.
อ๋อ นี่ ไง Steam Deck ต้องใช้ gyro
Just pick up the desk, tilt it around to aim, and keep that thumb on the right thumbstick.
เอียงแล้ววางนิ้วโป้งบน thumbstick ด้านขวาเหมือนเดิม
And you shoot with the right trigger like normal.
แล้วคุณก็ ยิงด้วย trigger ตามด้านขวาปกติ
Go on, try it.
เฮ้ย เฮ้ย คุณ ทุกคน ผม ไม่คิดว่าจอย
It's real easy.
Play 4 มันจะทำได้นะ
Just pick up the desk,
เนี่ยดูดิ เนี่ย เห็นไหม
tilt it around to aim,
เนี่ย
and keep that thumb on the right thumbstick.
โอเค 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 เอียง โต๊ะเพื่อเล็ง
Keep that thumb on the stick, right trigger to shoot. Take it slow, you will get it.
อ๋อ นี่ไง ซูมไปปุ๊บใช่ไหมนี่นี่อย่างงี้ เฮ้ย ผมชอบอ่ะ ผมชอบ เฮ้ย ผมชอบมาก
How much did the tattoo hurt when you gave it to yourself?
เฮ้ย แป๊บนึงนะ ขอ stop ก่อน <laughs> มันปรับนี่ไง สลับแกนได้ คือผมไม่อยากจะโม้เลยครับ
Did you have the proper tools?
ผมไม่ได้นี่ว่า
I would.
กำ <laughs> ลังจะโม้เลย คือจริงๆอ่ะ อันนี้คือผม ขยับหมุน
Now that I'm thinking about it,
ขวานะ เนี่ยหมุนขวา
there's something that sounds, I mean, that sounds
แล้วมันก็หัน ซ้ายหมุนซ้ายมาหันขวา จริงๆมันควรแบบหันไปตามทางอันนั้นใช่ไหมล่ะ
pretty awesome.
แต่ มันปรับไม่ได้โอ้โห
Another tattoo idea I just had, instead of a, you know what?
มึนหัวมึนหัว กลับมาเรื่องที่ผมบอกว่าไม่ อยากจะโม้
Skeleton arm tattoo.
ผมเล่น Splatoon นี่ผมแบบใช้ gyro นะ
I decided that's the one I want.
ครับคุณ
So when we get a free minute, I'll find a pen and we can...
ผมชอบมาก
All right,
โอเค พอแล้ว
everything checks out. This thing is
ทุกอย่าง เรียบร้อย มันสมบูรณ์แบบ
perfect.
ผมว่า เราพร้อมแล้ว
I think we're good to go here.
พร้อมอะไร
So I was saving the best for last.
คุณจะเก็บเครื่องนี้ไว้อวดเป็นอันดับสุดท้ายตอนที่คุณอยู่
While you were in jail,
ในคุกนะ
I got us a meeting to show our turret to Cave Johnson.
<laughs> เก็บ
That's right, the owner of the company.
เราจะ ยกโถยุทธภัณฑ์ของเราไปอวด
No pressure, but if he likes this,
<laughs> ไปอวด คุณเคฟหน่อยเหรอ
he's going to make us rich
แต่เจ้านายชอบแล้วก็จะรวยกันตลอด
forever.
กาล
Are you ready? Let's go.
<laughs> มึงจะเอาเงินไปทำอะไรไอ้หุ่นยนต์ <laughs> อ่ะ skip time อยู่แล้ว กูติดคุกอีกใช่ไหม ใช่แน่ๆ อุ้ย โอ้ยอาณาจักรตั๊กแตนนี่มันล้ำ เรา นี่มันอยู่ เหนือเราไปนิดเดียวเองทำไมมันล้ำอุ้ยมียานบินด้วย What อุ้ย มันเริ่ม dark นะครับ เริ่ม dark นิดนิด
What are you gonna do with your share of the money?
กูจะเอาเงินส่วนแบ่งไปทำอะไร ผมรู้ว่า ผมจะใช้ล้าง
I know what I'm gonna do is pay off the money I borrowed to make this turret.
หนี้เงินที่กู้มาทำ โถ ยุทธภัณฑ์อ๋ อ มันกู้เงินมา
It doesn't seem like it.
อุ๊
That's weird.
แปลกนะใครเข้ามาควบคุมแทน
Somebody overrode the controls.
รอแป๊บ
Hold on.
มีคนควบคุมแทนด้วยเหรอ ไหนไหนไหน เครื่องซักผ้าเหรอ
Huh. That's one of the appliances I stole from Housewares.
เครื่องใช้ที่ผมจิกมาจาก <laughs> โอ้โหเป็นหุ่นยนต์ที่ อุ้ย
Oh, jeez, it's got a gun! It's an ambush!
อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราโดนยิงเหรอ
Man, he got that turret good, huh? Good thing I brought a couple spares.
อ้าว เอาแล้ว เอาดิ ก็เอามาดิ ก็มาดิ ไหน
It's the Housewares department.
อุ้ย โอ้โห คุณ
How did they find out about our terminal?
ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ย ผมใช้ stick เหมือนเดิมดีกว่า
Can't believe it.
ผมใช้ตอน stick
They stole our idea,
ก็มาดิ ก็มาดิ
and
เฮ้ยไหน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 
now they're going to kill us with it.
ไหน นี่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 โอ้โห เดี๋ยว <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
We're
มันยิงจากไหน
I mean, it's not really ambush anymore.
ผมหาไม่เจอ ผมหาไม่ เจอ โอ้ยยิงไม่ทัน ยังไม่ถึง เฮ้ย ถ้าเราไม่ยิงมันก่อน มันก็ไม่ยิงเราปะ แต่เราต้องยิงมันก่อน เดี๋ยวเผื่อมันยิงเราขึ้นมาซวย
I really think they're going to keep coming for, like,
นี่แน่ เฮ้ย มันยิงเราแล้ว มันยิงเราแล้วทุกคน
basically forever.
นี่มันเกมบ้าอะไร โอเค
Housewares, man. Can you believe it?
ยิงต่อไป ยิงต่อไป
Those guys are such pieces of...
เฮ้ยยิงโดนเสา โอ้โห ยิงโดน เสานี่คือเล็ง
What did we ever even do to them?
แม่นมาก โอเค โอ้โห ผมยิงเสาแม่นมาก คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นหรือเปล่า มันยิงจากไหน จากตรงนู้น จากตรงนู้น โอ้โห มันยิงมาไกลมาก เก่งเหมือนกันนะ
Oh, there is...
มีสวิตช์ โอเค ยิงไปแล้วเหรอ โอเคเรายิงไปแล้ว
Okay.
อุ๊ย อ๋อ มันคือสวิตช์เร่ง speed เร่ง speed ไม่ ได้
Nice work. I got the elevator working again.
เยี่ยมมาก ผม ทำให้ลิฟต์กลับมาใช้งานได้ อีกครั้งแล้วแต่เรายังเหลืออีก
We have another 80 floors before we get to Cave.
80 ชั้นก่อนจะ เจอคุณเคฟ
We're not going to survive
ไม่รู้เราจากการต่อสู้
80 ambushes in a row.
โต๊ะของคุณน่าจะมีปุ่มอยู่ข้างใต้
Those fire the rockets they got built into the desk.
นะ ยิงจรวดที่ตั้งไว้ ไหนปุ่มอะไร
They put those on there standard. You hit all four buttons at once.
งั้น ถ้าคุณกดทั้ง4 ปุ่มรวดเดียวมันจะพาเราพุ่งผ่านชั้น 80 เอาเลย
It should rocket us up through
นะ <laughs> เอาเลย
and then up through the floor of Cave's office.
1 2 อึด 4 ปุ่มนี้เหรอ
Automatic deck launch sequencer engaged.
ระบบอัตโนมัตินับถอยหลัง
Here we go.
อุ้ย เอา แล้ว here we go
We are go for launch in 10, 9, 8, 7. Modesty panel set to flight configuration.
เปิดอะไรครับ มีการบินด้วยเหรอ เดี๋ยว
1. We have liftoff.
คุยกันก่อน คุยกันก่อน โอ้โห บินไปไหน อ๋อ เราต้องไป เราอยู่แบบ 80 ชั้นน่ะ ห่างจากคุณเคฟอะนี่ห้องคุณเคฟเหรอ นั่นไง นั่นหน้าคุณเคฟหรือเปล่า ใช่แน่ๆเลย
Okay, really nice work. Good shooting.
นี่มาก ยิงได้สวย
I think we're good from here.
ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยที่ นี่นะ
They probably gave up.
พวกมันคงยอมแพ้ไปแล้ว
I'd
ล่ะ
have given up by now.
ถ้าเป็นผมก็คงยอมไปแล้ว เอาไอ้นี่ไปให้คุณเคฟดูเถอะ
Also, I do have one quick confession.
อีกเรื่องนะ ผมขอสารภาพ หน่อยจริงๆ
I didn't actually get an appointment with Cave Johnson.
ผมไม่ได้นัดเจอ คุณเคฟจอห์นสันหรอกผม โกหก อ้าว
I lied about that. I didn't know this.
แต่กลายเป็น ว่าผมไม่รู้เรื่องนี้เหมือน
It turns out nobody's seen him in years.
กัน ไม่มีใครเห็นเขามาหลาย ปีแล้ว
I did know it when I lied to you about our appointment.
อ้า ว
New information.
มันก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างใหม่ นะ ยังไงก็เถอะผม
Anyway, I'm not gonna lie to you anymore.
จะไม่โกหกคุณอีกแล้ว เอ้า นี่โกหกกูมาตลอดเลย
I think he might be a millionaire recluse now.
พวกเศรษฐีและสันโดษละมั้ง เฮ้ย เกมมันเริ่ม แบบ
Be ready for that. There might be a lot of jars.
ตอนแรกมันยัง funny อยู่เลย มันยัง funny ตอนนี้มันเริ่มแบบ
Hello,
แปลกๆอะนะ
Mr. Johnson?
คุณจอห์นสันครับ อุ้ย ทำไมเป็นหัว โดน ทับเหรอ
Let's just go in. Mr.
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้เดิน
Johnson,
ผมไม่ได้ บังคับเดินนะเนี่ย
are you here?
มันเดินเอง คุณจอห์นสันอยู่ไหมครับ อยู่นี่ไง หัวโต เลย
Hey there.
อุ้ย
It's me, Cave Johnson.
เคฟจอห์นสัน เฮ้ย
No, no, not behind the giant head.
เปล่านะ
I am the giant head.
ไม่ใช่อยู่หลังฉัน คือเอ้า
I'm going to level with you.
มันคือหัวยักษ์นี่เหรอ
A few years back, I got real sick.
ความจริงก็ ฟังไม่ ป่วยหนัก
Body riddled with disease.
ยิงเลยได้ไหม
Hey, hey, hey!
กลัว โอเค โอ เค โอเค
I can't talk over the sound of you shooting me. You want me to tell you why I'm a giant head or not?
<laughs> โอเคเสียง ดังไปฟังไม่รู้ เรื่อง
Right.
โอเค โอเค ฟัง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 ฉันจะบอกความจริงให้ฟังไม่
Where was I? A few years back, I got real sick.
กี่ปีก่อนฉันป่วยหนักร่างกายเป็นโรครุม เร้า ฉันใกล้ตายแล้ว
Body riddled with disease. I was a goner. I had
ฉันทุ่มเงินค่ารักษาไม่อั้น
Told those eggheads, hey, eggheads, make me live forever.
บอกพวกหัวกะทิว่า เฮ้ยหาทางให้ฉันเป็นอมตะหน่อย
Now, I know what you're thinking.
เอาละฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่
You gave the smartest engineers on Earth a blank check to make you immortal,
จ่ายเงินไม่อั้นจ้าง วิศวกรที่ฉลาดที่สุดใน โลกมาคิดค้นวิธีทำให้เป็นอมตะ
and this is what they came up with?
แล้วได้ออกมาเป็นแบบนี้เหรอ หัวยักษ์เนี่ย
A giant head?
นะ
<laughs> Oh, by a mile.
<laughs> ก็คงแปลกๆนะ
No. They figured out how to put my consciousness in a computer.
พวกนั้นค้นพบวิธี นำจิตสำนึกของฉันยัด ใส่คอมพิวเตอร์ได้สำเร็จ
That's what's in the giant head.
นั่นคือสิ่งที่
Their first plan was to put me in a regular brain-sized computer.
อยู่ภายในหัวยักษ์นี่อ๋อเป็นคอมพิวเตอร์ไปแล้ว
All I could do was
อะไรเล่นไม่ ได้ถ้า
tell time and know what my name was. What happened to my robot body?
โอ้ ก็คือต้องหา อะไรที่ใหญ่
Still under the head, somewhere, all crushed up.
กว่าคอมพิวเตอร์เพื่อ ยัดลงไป
Couldn't support the weight. So the lab boys put me in the big head, switched me on, and I don't know, I panicked, killed a few of them.
อ่า ฮะ อุ้ยฆ่าตายเลยเหรอ
Said I'd kill more if they ever came back.
น่ากลัวนะ เนี้ย
Anyway, that was 4 years ago. Been trying to get somebody's attention ever since.
<laughs> อือฮึ อุ้ย อะไร
Get their butts up here and end my suffering.
คือมัน อยากตายว่างั้นแหละ
Don't even think of it as killing me.
เอาละ6 อาทิตย์
You are in luck. We actually came up here to show you our new invention.
Good stuff.
<laughs> เราจะขึ้นมาอวดของ
Let's see it.
Show 'em, partner.
<laughs> แต่ว่าต้องมาพังหัว อ่ะ
Well, I'm waiting.
ยิงเลยเหรอ
Look, I get it. He melts.
ยิงเลยเหรอ อ่ะยิงลูกกระตาเนี่ยนะ นี่แน่
Whoa,
เฮ้ย แล้วไอ้นี่คืออะไรอะ
that'll work.
ยิงไม่ได้
I'll be honest, I thought you were two lunatics who dragged a toilet up here,
ฉันนึกว่าแก สองคนเป็นไอ้บ้าที่ ลากส้วมขึ้น มาที่นี่แต่พวกแกทั้งคู่อัจฉริยะจริงๆอ่ะยิงเลย
but you are geniuses.
Called us geniuses.
อัจฉริยะ นั่นไงเริ่มล้าว อ๋อ มันน่าจะเอาจรวดมาด้วยนะ โอ้โห กระสุนไม่จำกัด อุ้ย
Oh, no.
อ๋อ มันก็คือ
What?
โอ้โห
You are made of metal, sir.
Is it working?
หัวนี้มันก็คือ
In the head, I can't see.
คอมพิวเตอร์นี่เองพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
It's working great, sir.
เราต้องยิงจุดอ่อนใช่ ไหม
It doesn't feel like it's working, but They're the egghead.
ยิงลูกกระตา เปล่า
I don't think it's working, but
ลูกกระตาจิ้ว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 อุ้ย อุ้ย what อะไร
hey, you see that? I think that's his power source.
<laughs> อ๋อดึงปลั๊กคือจบเลย นี่ไง ดึงปลั๊ก
Up, here we go.
ปิดการทำงานโลกหลังความ
Down.
ตาย
The great beyond.
เริ่มแล้วโลกหลัง ความตาย
Boy, I'll give you two credit. That is, you figured out how to end my suffering.
แกทำได้แล้ว แกพบวิธีดับทุกข์ของฉัน เอาละ ทุกอย่างจะดับลงใน
Suffering ended in 3,
3
2.
2
Ah.
ก็คือจบ หรือเปล่า
Backup power activated.
อ้าว มี backup ด้วย ไอ้บ้าเอ้ย อมตะไม่พอ
I'm gonna need your key cards.
ฆ่าไม่ตายด้วย
Just lay them down in front of the head.
ขอคีย์การ์ดขึ้นนะตรงนั้น มันหน้าหัว
Not too close to the chin, or I won't be able to see.
ยักษ์นี่แหละแต่อย่า ใกล้คางมากไปไม่งั้นฉันมองไม่เห็น อุ้ย
Uh-oh.
อะไรอะ โอโยอุ้ยล่วง บอสล่วงแล้ว คุณเคฟ คุณเคฟ <laughs> ผมเล่นอะไรอยู่อะ อยากเห็นหน้า
You know what?
คุณรู้อะไรไหม
It just occurred to me
ผมเพิ่งนึกได้ว่าคนเดียวที่รู้ว่าเคฟจอห์นสันขอให้
that the only person who knows Cade Johnson
เราฆ่าเขาตอนนี้ ตายไปแล้ว
asked us to kill him is now dead.
คุณรู้หรือเปล่าว่าโทษของคดีฆาตกรรมคือ
Murder is?
อะไร
They told us, you're not going to like this.
คุณคงไม่อยากฟังแน่ๆ
It's life.
มันคือจำคุกตลอดชีวิต
Your whole life in prison.
อยู่ในคุกตลอดชีวิตเลยนะ
We should,
เดี๋ยวกูต้องไปอยู่ในคุกปะเนี่ย
yeah, we should leave.
เราควรใช่เลย เราควรออกไปจากที่นี่
Don't touch anything.
อย่าแตะต้องอะไรนะ
And bring the desk.
แล้วเอาโต๊ะนั่นมาด้วย อะไรอ่ะ ก็มึงให้กูฆ่าไม่ใช่เหรอ เอาอาณาจักรตั๊กแตน ไม่ตายเต็มเลย แอบแบบขนลุกเหมือนกันนะตั๊กแตนเยอะ หลายเดือนต่อมา
Morning, Charlie. It's me,
สวัสดีเอ้าผมชาลีอ่ะ
Gary. Gary, your boss.
แกรี่ เจ้านายคุณ ไง
Keep inspecting those toilets. Good work, good stuff.
ตรวจ โถสุขภัณฑ์ไปเรื่อยๆนะ
Good.
ดีมากเยี่ยม
Hey, it's just me, Grady.
<laughs> อันนี้คือ อะไรคือเราไม่ติดคุกด้วย
Ah, you know what?
อะ
They know what they're doing. Anyway, see you tomorrow, Charlie.
เจอกันพรุ่งนี้นะ เราไม่ใช่ชาลีชื่อโตโต้ เขียนชื่อไปแล้วนะ เซ็นไปแล้ว จะให้กูตรวจอีกเหรอ ตรวจอะไรไม่ได้แล้ว ตึงตึง บอสยังไม่ตาย <laughs> ส้วมมันตกมาอยู่ข้างล่างหมดเลย อุ๊ย สายล่างนั่นอะไรอ่ะ นี่มันลอยๆอยู่ครับ อุ้ย มันให้พลังด้วย ไอ้นี่เปล่า สำรองไฟป่ะ backup หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย แอบหลอนนะเนี่ย เฮ้ย มันออกเสียงเหมือนแบบบอสเลยอะ อุ้ย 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 ส้วมจะครองโลก ส้วมจะครองโลกทุกคน จบแล้ว <laughs> เฮ้ย มันเป็นเพลงเลย โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือเกม Aperture Desk Job นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เป็นเกมที่เอาไว้ทดสอบประสิทธิภาพของSteam Deck อุ้ยดูดิ ชาลี โตโต้ ชาลีเล่นเป็นโตโต้ โตโต้เล่นเป็นชาลี โอเค ก็คือมันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเล่นเกมของ Steam โดยเฉพาะเลยครับ ออกแบบมาให้แบบถือเล่นเหมือน Nintendo Switch อะถ้าทุกคนสงสัยว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ แล้วผมก็เคยเล่น Nintendo Switch แล้วด้วย ซึ่งมันก็บังคับประมาณนี้เลย ผมมีอยู่ Nintendo Switch อะ อ๋อ อ๋อส้วมไม่ได้จะครองโลกมันแค่ร้องเพลง เอาดับ โอเค ก็สำหรับเกม Aperture Desk Job นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ part เดียวจบ ก็เป็นเกมสั้นๆนะเขาบอกมาอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ